เตาภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรอ่านว่าแปลว่าอะไรครับเตาภาษาอังกฤษ stove gas ภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ gas ไม้หรือว่าฟืนภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ wood เตาแก๊สจากฟืนฝรั่งเขียนกลับกันหมดเลยนะใช่ไหมเอา wood กันหน้าข้างหน้าใช่ไหมอ่านกลับ wood gas stove เวลาเขียนจริงก็เป็น wood gas stove เข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ เข้าใจ เข้าใจนะครับอ่านี้ให้ดูนะมันทำยังไงนะ เอา gas stove นี่มีข้อข้อดีอันหนึ่งคือ เวลาเตาฟืนเนี่ยเวลาเรา เราใช้เตาฟืนเวลาเราจุดฟืนแล้วมันจะมีควันหรือไม่มีควันครับ
ไม่
เฮ้ย มีหรือไม่มี
มี
จะบ้า
ไม่
ฟืนจุดฟืนก็มีควัน เข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ มีควันแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะไม่มีควันเข้าใจไหม อ่าควันอันนี้คืออะไรครับ กระป๋องมีฝาไม่มีไม่มีข้างหนึ่งใช่ไหม อีกข้างมีฝาใช่ไหมอ่าเรากระป๋องมาใบหนึ่งนะ เจาะรูข้างๆเห็นไหม เจาะรูข้างๆให้หมด ก้นนี่จะมีรูไม่มีรูก็ได้นะก้นไม่ต้องเจาะหรือเจาะก็ได้เข้าใจไหม เราเนี่ยมาวางไว้ แล้วก็ใส่เศษปูนลงไปเศษไม้เห็นไหมเห็นกิ่งไม้ใช่ไหมเราใส่กิ่งไม้แห้งๆ เข้าใจไหม
แต่ว่ากู
ทีนี้ทีนี้อันนี้ใช้วิธีง่ายๆ
อะไรนะครับ ครูจะถ่ายรูปพวกเราไปด้วยครับ
วิธีง่ายๆคือหนึ่งเนี่ยเราก็จุด เฮ้ย
เราหายใจแรงกันไปหน่อย
นี่ถ้าเราจุดนี้จะช้าลองดูนี่ก็ได้นะถ้าจุดช้า จุดช้าไม่เอาถือคนหนึ่งเร็วถือ
ไป
จุดวานเพราะตัวน้ำมัน
มันยังล้มเลยนะถ้ามันวิ่งมันจะ
เอาละ น่าจะติดดีแล้วไม่ทำทำให้ไม่เราขายหน้าแล้วนะ ปล่อยไปสักพักปล่อยไปสักพักก่อน
พวกเรา
ปล่อยไป
มันไม่อายแล้วเฮ้ยเราห่างกันสักพัก
อ่าไปไปนั่งไปเดี๋ยวรอมันจะไม่มีควันแล้วไป
ห่างกันสัก
รอต้องรอให้มันเผาให้หมดก่อน
พักเรา
เผาข้างหน้าหมดก่อน
ขึ้นเนินก่อนไป
เอาละ
ไม่มีไฟแล้วครับ
อ่านั่งแล้วนั่งดูแล้ว นั่งดูนี่จะเห็นว่าไม่มีควันแล้วเห็นไหม
ครับ
มีควันนิดหน่อยน้อยมากนะไม่เยอะมีควันแต่นิดหน่อยเพราะว่าไม้มันชื้นนะมันเป็นเพราะลม
ลมแรงด้วย
ก็ปิดไปปิดแล้วน่ะ
เนี่ยดูนะตอนเนี้ยอัพ ถ้าอย่างเงี้ยจะมีควันเยอะเห็นไหม
อ่าทดลองกัน
ถ้าเราวางงี้ควันจะเยอะมากนะเพราะว่าอากาศ ควันเยอะเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าอากาศ
อากาศมันกินควันไม่ทัน นะครับถ้าเราปิดเลยนี่ก็จะมีควันเยอะแยะเลยดูนะปิดแล้วนะปิดดูนะ ควันเยอะไหม ควันเยอะเพราะอะไร
เพราะอากาศกินปานไม่พอ
กินไม่ทัน เพราะอากาศไม่กินควันเข้าใจไหมถ้าอย่างนี้มีควันเยอะ ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้นะจนมันดับ
ว่าเป็นไรปวดท้องเป็นไรอ่ะ
เราจะได้อะไรในในกระป๋อง
อะไร
ได้ถ่าน ใช่แล้วได้ถ่านเข้าใจไหม ถ้าเราเปิดมันก็อันนี้ดับได้ไหมนี่มันดับเพราะว่าอากาศมันกินควันไม่ทันเข้าใจป่ะ นะ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวหลวงตาจะไม่ให้ดู จะไปให้ดูของจริงนะของจริงเขาจะไปของจริงนี่จะจะไม่มีควันเลยนะของจริงอ่ะเขาจะไปทำที่งานหลวงพ่อเชื่อเข้าใจไหม